เห็นย่าเดินไวมากนะเพื่อน73นี่เดินไวมากเลยขยึกใหญ่เลยนะมัมนะ
Hmm?
ดูไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยเลยจะ not tired
No, no, okay.
No no
No, just full.
ย่าบอก no no yeah look nice view นะมัม
It is, yeah.
ย่าตั้งใจค่าขาพักอยู่จ้ะเพื่อนๆนะ โอ้ยฝนตกเพื่อนๆเอ้ย เห็นไหมเห็นสายรุ้งไหม ฝนตกเพื่อนๆเอ้ย สวัสดีค่ะ
Sawadee ka.
Where we coming to?
Staithes.
Staithes. What they say, not raining today นะเนี่ย
Staithes. Not raining, but <laughs> it was.
But look behind you. <laughs> ดูด้านหลังจะฝนไม่ตกหรอกแต่โหเพื่อนๆเอ้ย
Oh, Cleveland Way. Oh, well, that's what Andy was on, isn't it?
Yeah. เนี่ยเพื่อนๆนะ Welcome to Staithes อะไรเนี่ยเป็นหมู่บ้านประมงนะเพื่อนๆนะหมู่บ้านประมงเล็กๆจ้ะ เดี๋ยวจอยจะพาลงไปจ้ะ Come on, we going, mom. ลมแรงนะเพื่อนฝนตกลมแรงจ้ะ ขอโทษขออภัยด้วย มาป้าจะพาลงไปดูเพื่อนๆว่าหมู่บ้านนี้เป็นยังไง สวยงามขนาดไหนมาดูเพื่อนๆโอ้โขดหิน ลงไปทางนี้ได้มั้งเนี่ย ถนนแบบแคบๆนะเพื่อนๆนะ สวยจ้ะ มันเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่ ย่าเดินตามข้างหลังต้อยๆอะเพื่อนๆไปจ้ะเพื่อนๆฝนก็จะตกเพื่อนๆเอ้ยนะฝนตก It's raining นะมัม
Yeah.
How many hours you will pay for car park? 4 4 hour
Yeah, yeah.
เนี่ยจ้ะ เป็นหมู่บ้านแบบเล็กๆนะเพื่อนๆแล้วเขาก็มีประมงอะจ้ะนะ หมู่บ้านประมง
They may be going fishing down to that stream.
อือฮึต้องเดินแบบช้าๆนะเพื่อนก็น่า you think when have snowing it's very scary นะ ma'am?
Would be, yeah. No, because where it's salt water with the sea, it's not
Alright. อืมเนี่ยบ้านเขาเพื่อนๆหลังอย่างเงี้ย
like at Colin and Judy's, they're near the sea, so it
โอเค
not get very much.
ย่าบอกว่า ถ้าอยู่ใกล้ทะเลแล้วที่มันอยู่มันใกล้กับน้ำทะเลมันจะไม่ค่อยมี
Self-catering cottages, Joe?
ไอเนี่ยจะมีอะไรเขาเรียกอะไรนะ มี snow มีไอซ์อะไรประมาณเนี้ยจ้ะ ไปจ้ะย่าจอยก็อายุ 73 ปีจ้ะนะ แกก็ชอบเดินนะเพื่อนๆนะ แกก็จะมีไม้พยุงเดินอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ไป มีซอกมีซอย What they call, Mom? This one is a shop.
Chapel Yard Stores, it says.
All right.
Monday.
ไปจ้าเพื่อนๆเดินไป อยู่กึ่งกลางซอเบิร์นกับวิบีนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ร้านขายของเขาจ้ะ ร้านไอศครีม จอยหิวนี่จอยจะหา fish and chip กินเพื่อนๆ Yeah,
Just over there.
we can walk this way also, Mom. อันนี้ก็เรือจ้ะเขาจอด โทษทีเด้อเพื่อนๆฝนตก คนก็พาหมาเดินจ้ะ
See, this is the river
Yeah. Where Andy say he run,
going down to the sea. Did he? Yeah.
yeah, he run this way.
All right.
When that day when we drop him, Mom.
Yeah.
กลางคืนอาจจะสวย เขาจะเปิดไฟสวยนะเพื่อนๆแถวเนี้ย
The lighthouse,
I like that house, Mom.
Yeah.
Nice นั่นน่ะ
Absolutely superb.
Look there.
They've all got little chairs on the little balconies, haven't they?
Yeah.
See, the tide's right out, isn't it?
Yeah. Sometimes when water coming up look good นั่น Mom.
Hmm.
คนเขาก็มาเที่ยวกันเยอะนะเพื่อนๆนะ โทษทีไม่ได้อธิบายอะไร จอยอธิบายไม่ค่อยเป็น ย่าก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันจ้ะ
Be a bit awkward if that starts to
I know.
slide, wouldn't it? Yeah.
ดูเพื่อนๆ เขาก็จะอยู่อย่างนี้กันเลยเนี่ยอย่างเงี้ย What's that one? Hotel?
Yeah.
ก็จะเพื่อนๆพาไปดู มาจ้ะเพื่อนๆเดินแม่ย่าอยู่ตรงนี้จ้ะ นี่เดี๋ยวกำลังมองหาดูอันนู่นไอ้นั่นไอ้นี่อยู่เพื่อน I think that one where food over there can see.
Tables outside.
Yeah, the mean <laughs> food in there.
Yeah.
Yeah. แบบพาย่าไปหากินของเดินมาเรายังไม่รู้เลย ว่าที่ตรงไหนจะมีกิน
Blue sky now.
Blue sky now there, but they say they will have raining about 90%, but no matter, Mom.
No matter, we're all right.
Yeah, when rain we go see.
Skin's not What is it? Waterproof, isn't it?
It's not my bag is not waterproof.
No, your skin is though.
Yeah. That what they say, welcome to.
Look at that rock there, John.
I know. Even the dog in here, what happened?
Mm-mm.
Really, ma'am?
Yeah.
อันนี้ก็พวกที่เขาเดี๋ยวจอยจะให้ดูจ้ะไอ้ที่ว่าเขาไปดักปูดักปลาเพื่อนๆถังที่เขาไว้ไป fishing เนาะตกปลา
Hmm?
It's for fishing นะเนี่ย Mom.
Fishing, yeah.
Crab fish.
Crabs, they put them in, yeah, 'cause they can go in there, but they can't get out.
Yeah. อันนี้ที่ดักปลา ดักปูเขาจ้ะนั่นแหละ Fishing fishing
Lobsters and crabs.
Lobster จ้าบอกนู่นจ้ะเพื่อนๆแล้วจอยก็จะเดินไปฝั่งนั้นกันจ้ะ ดูโขดหินเพื่อนๆ โขดหินมันก็จะพังลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยจ้ะ คนเขาก็เดินไปหน่อยเดินไป เดินไปถึงนู้นจ้ะ เด็กเขาก็มาเอากันมา fishing ของเขา
It's like that scene in it when you just looking down and looks out.
Beautiful เลยนะ Mom.
Mm. Very old, isn't it?
Some people sit on top have a
Yeah.
There's Jed walking down that ramp.
On in here, Mom, and have the bench for people to sit down.
Yeah. Mm.
มาฝนเริ่มมาอีกแล้วเพื่อนได้มืดมาแล้ว บ้านสีฟ้า จ้ะ
See from the other side.
นี่จะเดินลงไปทางนี้ก็จะลงไปข้างล่างแล้วจ้ะเนี่ย This one for stay same นั่นไง Mom ดูดูดูประตู Mom, can you walk or stand in there? How tall the door? โอ้โห ประตูเพื่อนๆเออยาสูงกว่าประตูอีก อันนี้ก็เป็นหุบจ้ะ คนเขาก็เดินเต็ม What's that one? Gallery.
The gallery of pictures.
อันนี้หุบเพื่อนๆจะพาเดิน
Mm.
มาจากเพื่อนๆเดินมา ส่วนใหญ่จะเป็นที่พักนะเพื่อนๆแต่ว่าโอ้โหเขา book กันเต็มแล้วจะ book ตั้งแต่ปีกายเนี่ย แพงด้วยจ้ะเพื่อนเลยน้ำลงก็ประมาณนี้แหละจ้ะคนเขาก็เดินน่ะ นี่จ้ะมันก็จะเป็น
Do you think they ran up here?
หมู่บ้าน เล็กๆ Pardon?
Do you think Andy went up?
Yeah, he said he run up here and they say hiya. นี่ Mom is stay, Mom, look what they say.
Yeah. Free range eggs. It'll be busy here when it's Halloween.
Yeah, maybe they decorating, Mom, is scary and the light everything นั่นแหละ
Yeah.
เนี่ยจ้ะ
We'll be in Whitby.
เขาก็จะจอดรถกันอย่างนี้นะเพื่อนๆเขาอาศัยอยู่ที่เขาก็จะจอดรถประมาณนี้เห็นไหมเนี่ย เนี่ยจอดรถอย่างเงี้ยจอยขับไม่ได้อะเพื่อนๆนู่นขึ้นไปข้างบนนั่น We go back this way, you think?
Not very good if you're in a wheelchair here, is it?
<laughs> No, no. ยาบอกว่า <laughs> เป็นความคิดที่ไม่ดีถ้านั่งรถเข็นแล้วก็มาตรงไอ้เนินๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่ดีแล้วเนาะกลิ้งตกเนาะชันอย่างเงี้ยด้วยเพื่อนกลิ้งตกหงายท้องแท้แร่อีกนะ อย่ามันต้องเอาพาเพื่อนคนไหนที่ว่านั่งรถเข็นนะ <laughs> ไม่อยากใส่ก็ปล่อยให้ไหลลงไปอย่างเงี้ยนะเพื่อน It's a good fun man if you in wheelchair and I can let you go.
<laughs> Oh, thank you.
<laughs> I can let you go.
Yeah, you to the top there.
Yeah, I just get you on the top and just let your นะ wheelchair
When last week
นะ
I took Pat to Scarborough
Yeah.
to see her brother. Well, he's in a nursing home at the top of a hill.
Oh God. And who up to put him up there then?
I said to Pat, I cannot push him.
You don't need to, we just walk around here and go car park. นั่นเนี่ยมัมโอ้ยเหนื่อยพี่แอนดี้ก็วิ่งแถวนี้แหละเพื่อนๆวิ่ง ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นไอ้นี่นะเพื่อนๆนะ เป็นที่พักจ้ะ เป็นที่พักมากกว่า เป็นบ้านคนนะ ที่พักจ้ะเสียงนกร้องย่าเดินไวมากนะเพื่อน73นี่เดินไวมากเลยขยึกใหญ่เลยนะมัมนะ
Hmm?
ดูไม่เหนื่อยนะ ไม่เหนื่อยเลยจะ not tired
No, no, okay.
เนาะเนาะ
No, just full.
ย่าบอก no no ย่าก็มองหาแต่ดอกไม้เขาปลาหลายตัวมากเลยเพื่อน บ้านเนี้ยดูสิปลาเต็มเลยเขาจอดรถอย่างเงี้ย It's nice นะเนี่ยมัม good idea โอ้โห
Yeah.
มีปลา เห็นไหมจัดประดับบ้านอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆ ไปพาเดินดู ไปเรื่อยๆจากคลิปนี้ กล้องสั่นสะเทือนอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยเพื่อนๆเด้อ ดูเพื่อนๆ หมู่บ้าน They can walk down there also นั่นเนี่ยมัม look
That's where we came down.
Yeah, the where we came down เลยเนี่ย
Yeah.
น้ำกำลังขึ้นจ้ะ บ้านก็โหหน้าต่าง หน้าต่างหลายหลากสีมากเลยเพื่อนสวยเนาะ นี่คุณย่า ยืนตรงนี้ ใครอยากถามว่าคุณย่าไปไหนนี่ คุณย่ายืนอยู่ตรงนี้จ้ะ
Look at the size of that one, number 5.
What is it? The house.
Yeah.
<laughs> ดูประตูบ้านเขาจ้ะ ประตูบ้านติดมันไม่สูงอะเพื่อนๆ มันเล็กๆอะเหมือนคนแคะเข้าอะไปไปกันจ้า พาไปดู
Oh, pussycat.
ไปสิโอ้ cat แมวย่าบอกให้ดูแมวเพื่อนๆ คนเขาก็เล่นน้ำอยู่จ้ะเพื่อนๆนั่นน่ะย้อนแสงหน่อยนะเพื่อนๆนะ Night นั่นเลย Mom.
Yeah.
I think it's night time. It's very very nice.
I know you don't like it close up.
ก็จ้าเพื่อนๆ เดินกลับกันตอนนี้ จะกลับไปฝั่งที่ว่าจอดรถกันจ้ะนะ
Cat's on there now. It's a different one.
Yeah, got so many cat นะ Mom.
Mm.
Now sunshine now.
I know.
When we come early on morning, what is it?
Rain.
Raining. มากันตอนเช้าๆฝนตกจ้ะ ตอนนี้โอเคอยู่ ตอนนี้ก็อากาศโอเคมากเลยเพื่อนๆ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะเพื่อนๆนะ แล้วก็จะส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยมีใครพักอาศัยเขาจะทำเป็นที่พักจ้ะ แต่ว่าค่อนข้างจะแพง Quite expensive to stay นะเนี่ย Mom.
You say so, yeah.
Yeah, because on full day after book from last year.
Yes, that I did.
อ่า
Yeah.
เพราะว่า
It's,
มันเต็มจ้ะที่เนี่ยนะ มันเป็นห้องพักแล้วมันเต็มเพราะว่าเขาจองตั้งแต่ปีที่แล้วเพื่อนๆนะจองกันตั้งแต่ปีที่แล้ว มันเต็ม
I think that's what we'd have to do if you wanted to go somewhere.
Yeah, the why we have to book early for year.
Mm. Yeah.
We cannot book like 2-3 months. It's on full นะเนี่ย Mom.
Yeah. Yeah.
จ้ะนะจอยก็เดินกับย่าอย่างเงี้ยจ้ะมา Can you tell them what is village called, Mom?
Staithes. Is it Staithes?
Staithes.
Mm.
อ่ะ เพื่อน
Near Whitby.
เนี่ยวิบีย่าบอก แล้วเราก็จะข้ามสะพานกลับคืนไปจ้ะ เมื่อกี้ก็มาข้ามสะพานมา ตอนนี้ก็จะข้ามสะพานกลับสะพาน They call สะพาน What you call that one? Bridge.
Bridge. Yeah.
จอยถ้าเมืองไทยเขาเรียกสะพาน Mom. In Thai call สะพาน
Oh, Casa Pan.
เออ สะพานสอนยาข้ามสะพานเลยทีนี้ ลมแรงก็ขอโทษขออภัยนะเพื่อนนะ มันก็จะมีลมเป็นพักๆเป็นบางช่วงจ้ะ จอยไม่ไปทางทะเลลมแรงเกินไปเพื่อนๆ Where is it for stay or Careful car come this way or not, mom?
Yeah.
มารถมาทางนี้เพื่อนๆเอ้ย โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะทุกคน บาย